ครูหลอดเสียงคำพาม่วน
สวัสดีนะครับครูหลอดเสียงคำขยำข่าวครับ ตอนนี้ อยู่ที่ เจ้าปู่กุดเป่งนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดูบรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาขึ้นเวที นะครับ เพื่อ เจอกับท่านผู้ชมนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอโพนทอง เนี่ยครับบรรยากาศนะครับก่อนที่ในช่วงบอสโจมานะครับพี่น้องเยอะ นะตอนนี้นักดนตรีเรียบร้อยนะครับ นักดนตรีขึ้นเวที เรียบร้อยแล้วนะครับ
พร้อมกันแล้วพี่น้องแฟนๆนับจากตรงนี้เป็นต้นไปครับทีมงาน
ก็พร้อมแล้ว ก็คงจะเป็นการ โชว์ เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มินิคอนเสิร์ตจากสารเพชรบ้านแพงครับส่งความพร้อมความเพียรหาพี่หาน้อง นับจากตรงนี้เป็นต้นไปครับส่งความสุขพี่น้องแฟนๆศิลปินจากเมืองตักกศิลานครเสียงปรบมือนะครับ พร้อมกับนำทีมงานเข้าสู่ช่วงบรรยากาศของคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำพ่อลูกบ่าวโจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างสรรค์คุณภาพวันนี้ส่งความสุขให้แฟนๆกัน ไปกันแบบไม่ได้ดึงผลงานเพลงก่อนกันแล้วกันนะครับ check sound ร่วมไปนั่งฝากพี่ต่อน้อง
เช็ค sound check sound นะครับ
นี่คือการมาของผู้นำทีมงานหนุ่มมหัศจรรย์ จากเมืองมหาสารคาม เสียงปรบมือกันมาของบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ฟังจากต้นฉบับเลยครับ ขอเสียงคนไม่มีผัวเลยครับ เอาสวยกันห้องครับ โง่ในสายตาเธอเก่าอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งงูยื้อใจ บ่ให้เจ้าละเอา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อลาแทนป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดอกกองสูงเสียดฟ้า คนที่ลาลา กลายเป็นโต มือเจ้าไปดี และเจ็บสำใด
บอสโจขึ้นเวทีครับ
กลางใจคนเอาจบแบบนี้ ยินดีนับเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ซอยกันห้องเด้อ จบแบ เท่ๆ ยินดีน้ำ กับเขา ที่เจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาจกลุ่มหัวใจ สำได้ ขอเสียงคนอยู่ในผัวเพิ่มนะครับ จบแบบเท่ๆครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องคนท่าคนสิรวยส่งเสียงเลยครับ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวข้าวดอกความสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนับเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆยังบอกเพื่อนเด้ความหักสองเขายินดีน้ำ กับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาจ หัวใจ สลายผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
พวกหักพวกแพงส่งหาพี่ส่งหาน้องขอเสียงแฟนคลับบาโจได้เลย สุดยอดพี่น้อง
ยังลำคอยอยู่ผู้ใดปรบมือให้ลำลำรวยๆครับ ผู้ใดเสียงดังให้รวยกว่าคนที่ปรบมืออีกครับ ฮอดบ่พี่น้องฮอดบ่ครับ สุดยอดเลยขอบคุณทุกกำลังใจ มื้อนี้นะครับถือว่า มากราบไหว้ศาล
เจ้าปูกุดเป่ง
เจ้าปู่กุดเป่งเฮา ขอพรนำปู่กุดเป่งเรียบร้อยแล้ว วันนี้โอ้อาปองขอบคุณหลายๆครับโอ้ดีใจครับ
ปาก ศักดิ์ชัยตั้งยศวิไล
ครับอาปองตัว
รุ่นป๋าการ
พูดแล้วพันธมิตรมาตั้งแต่รุ่นพอสงกรานต์พอน้องโจพูดแล้ว ดีใจครับวันนี้ดีใจวันนี้ขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณไปยังเทศบาลโพนทองแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยททท.นำ
ครับ ครับ โอ้ ทททมาร่วมปีแรก
แมนครับที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเลยพี่น้องชูกำลังใจสวดๆให้เจ้าของนะครับ คือดังคอยเถอะ เอาเลยผู้ใดเสียงดังสามตัวเต็มๆให้มาเลยเอาถึงผู้แล้ว
ถูกทุกงวดถูกทุกงวด หลานสาวมามานำมอบให้
เอา ทึ่งอุ๋งอิงทึ่งบอโจนี่มันพอโจกับสามงวดต่อกันแล้วนี่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพอโจถึงรุ่นเลขไง
สามงวด
เพราะว่าบรางวดหนาได้ตัวเดียวจังล่อรุ่นเด้อจังล่อรุ่นเด้อ เอาโบยังหลายครับสาวแหล่มาโบสาวแหล่
เฮ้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  ขอบคุณทุกแรงใจครับขอบคุณแฟนๆ FC บาโจอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แดนเซอร์กรีดอยแดนเซอร์ ลำดับไปด้วยกันครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา อาว่าได้พบน้องคือนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยดังพระจันทร์วันเพ็ญ เพราะเป็นสีไอายเขาฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารใจ และเห็นใจ ที่จากบ้านนามาหาน้อง บอกความรักที่สดใส ด้านแต่น้องคนดีพอเห็นใจ เลือติดอายากจน คนบ่ มี จะหาเงินทองไม่ขอแต่งถ้าดองแพงอ้อยพร้อมจะไปขอ พี่น้องคนดีตั้งตารอน้องรอ วัน วิวาห์ คนบ่มีผัวส่งเสียงแน่ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา อาว่าได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาจะสวย ดังประจันวัน เพราะเปียงสีไอายเขาฝากฮักน้องฝากไมตรี โปรดสงสาร เห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องวันมาพองความหาสดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือที่อายอยากจะ คนบ่ มี อาจจะหาเงินทองไม่ขอแต่งขอดองแพงอายพร้อมจะไปพอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอ วันวิวาห์ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นไอครับ ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาก็คงเป็นอาย มือเจ้าผูกแขนตอนใครได้ยืนห้องไห้ น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้น กอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจเป็นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา ก่อนนาง
คนโสดขอเสียงได้เลย
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายครับเอา
แมนบ่า
โบยังไรครับศิลปินที่พี่น้องรอคอย
ถูกต้อง
พอมาบ่เห็นลูกก็สิบ่คือเด้
เขาเอ่นว่าศิลปินคู่บารมี
ครับศิลปินไผ่พี่น้องครับนั่นก็คือ ศิลปินรากหญ้าสู่ที่ดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนและรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม กับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับเอิญหักนางเอกน้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ศิลปินคู่บารมีบอสโจเพชรบ้านแพงครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ FC อุ๋งอิ๋งส่งเสียงให้เลย
สะสมสายตาจะแค่ทานอายหอนว่าเห็นนางน้อยนางเอกน้อยที่หวังละน้องให้นางทาแล้วเกิดมาไอ้สมรอแต่น้ำตาไหลพอเมื่อน้องรออายลอย อยากจะเส้นใจเป็นวิวอนวิวอนหัวใจอ่อนยืนอยู่ต้นผ่านไปลอยนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันที่ลอยน้องว่าใจลอยน้องใจบน ให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจนอนจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจนอนจนสั่นสายลมเวิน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 น้ำสบายที่เรื่องการบันทีไอ้บ่สั่งแต่ต้องมาวาสนาเอาน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังไงกว่าก็อยู่พี่เสียก็พอสีนะก็พอสีก็เลยลงหักนะ แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยยิ้มนางน้อยคอยหาคอยบ่คือตลาดอายจังหักอายจังสอนนางใหญ่ๆเจ้าจึงอ่อนซ้อนและตอนตอนอ่อนซ้อนนำเขา ยังไงจ้า เราลำขึ้นมาบ้านแต่ยังไม่ยอมน้ำตารออยู่สู้แห้งไว้บ่น้องใจคือมาถอนน้ำตาไหลถูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องบ่ละน้องคอยมาอยู่มาอยู่แรงใจให้แน่ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายจะมาว่าไงนางลาลืมอายจากบ่พาเสียสีสเกตนอกมาหาแสลงที่ห่างแม่นนางชายตายเป็นพี่น้องกันสิห่างใจเป็นหมาน้องกันจนเพียงเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 อายจะฟังน้องแม่นโอ้ดังใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็มาไปหาอายเป็นคนของใจให้ยืนคู่ ให้ยืนคอย เจ้าบ่าวหายมาต่อกันแล้วกันจ้า สัญญาสัญญาว่าจะมาแต่งก็จะแจ้งเข้ามาหักกันข่าวแต่แล้วงานของเราก็เอาหายไปเลยไม่ข่าวหลอกสาวคารอทอใจ สัญญาสัญญาในความหมายโลกเสียหน้ากันหมดอับอายคนเขากันไป อย่างนี้นะจะมองหน้าใครพอน้องแม่น้องเสียใจแล้วก็ให้พ่อตายจนโลก ไม่อยากให้วางเพียงตัวตรงไม่อยากให้วางเพียงตัวตรงเพียงคำภาษา งานความสมาคือตัวได้หลอกพอแล้วว่าเอาคนเบาหน้าชื่อใจดำตั้งตับหน้าต้องเกินหลอดไว้ต้นไม้คนไปเต็มจอไปห้องกินแล้วแนวนี้ ฟังดีฟังดีไม่น่าโกหกอย่าตกนรกพ่อคุณใจพี่ทะเล มันแล้วจริงจังไม่น่าเรือนเรผู้คนมากมายโอยอยากยาท่าตายหายโอ ใจผมก็หัวน้อยใจผมก็หัวน้อยทำลายใจน้องให้มวนหมดความจะเสียใจก็เจอไอ้บาดหัวยานเสียนั้นไอ้ว่ามันดีมีคนมองหัวหัวหัวอายงานลงสนใจเจ้าบ่าวหัวเราเสียนั้นทำมันหัวก็ได้ รุ่มรอนที่ซ้ำเอาไปใจสั่นอย่าคิดว่าไหนมันมุนปุยปุยก่อนจะเฝ้าหายหายสังเด็กพี่ ลงหายสังเด็กพี่ เจอคนใจพี่ ต้องยิงเป้า ว่าเจอกันเมื่อใจก่อนนะ ต้องจบจริงจังกันอย่างจริงใจว่าคนทางไหนสองเราเจอทางตันถ้าพอจำเป็นก็พอต้องเห็นหน้ากันความสัมพันธ์ของกันเป็นอ้ายเป็นน้อง ก็อย่าเอาก็ออกจากหัวใจอายพบหน้าจะได้บ่ไว้ใจ ออกไอเป็นตาหักเป็นตากอดเป็นตาจอแต่มาเจอน้องก็มีเจ้าของหัวใจ บอกหน้าเจอยังเปิดใจไปก่อนว่าฟังเป็นพ่อเป็นบอกให้ออกไป บอกหน้าเจอยังเปิดไปก่อนยังหาที่จอดให้ความขึ้นออกก็ได้สุขใจดำทั้งนั้นที่น้ำสุขใจดำทั้งนั้นที่น้ำอะไรยอมรับสายมายังที่อายโอ้ มาสุดหาเธอก็อย่ามาทักเป็นอีกต้องขอเดินอีกจากเส้นทางคบหาเมื่อที่น้ำบ่ฟังบ่ผ่านมา เดินหน้าเอาเวลาแสน ผ่านสาวโสดจ้า ฮอนบ่แม่ฮอนบ่ อีกรอบนะจ๊ะ บอกอาเจอยังเบอใจไปก่อนก็ความเป็นพ่อเป็นบอกไว้ออกไป บอกอาเจอยังเบอใจไปก่อนหาที่จอดให้ความขึ้นออกก็ได้ ใจดำทั้งนั้นที่น้ำ สุขใจดำทั้งนั้นที่น้ำ ก็ยอมรับสายพยายาม
ครูหลอดเสียงคำพาม่วน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้แน่เด้อ